ครับสวัสดีเพื่อนๆ YouTube และเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับรถ Nissan Big M ฝาแดงนะครับ อาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมเช็คระบบไฟเบื้องต้นดูแล้วนะครับ ระบบไฟก็ ทำงานปกตินะครับ สาย สวิตช์รีเลย์อะไรต่างๆเกี่ยวกับไดสตาร์ทนะครับ ก็เช็คแล้วนะครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ก็ปรากฏว่าใช้งานปกติ ไล่ไฟไปมาก็มาเจอ นะครับ ทีแรกก็นึกว่าเกี่ยวกับพวกรีเลย์สตาร์ทหรือ ฟิวส์เล็ก ต่างๆนะครับ ฟิวส์สะพานพวกนี้นะครับ ก็ ระบบก็ปกติดีนะครับรีเลย์ก็ทำงานดี เช็คไปเช็คมาไล่มาที่คอ สวิตช์กุญแจนะครับ ปรากฏว่า ได้ถามเจ้าของรถเก่าดูแล้วนะครับเขาบอกว่าเคยเปลี่ยนมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ามันเป็นของ เทียมพอใช้นะครับ ดอกกุญแจก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กุญแจ ของมากับรถนะครับก็คือเขาถอดทิ้งไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือใช้ของเทียม นะครับ เช็คไปเช็คมาปรากฏว่าตูดของกุญแจเสียนะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้ มันจะหลุดออกมาทั้งยวงเลยนะครับเนี่ย มันจะหลุดออกมาทั้งยวงเลย รื้อออกมานิดเดียว ก็คือว่า มัน เป็นโยเยไว้นะครับมันไม่แน่นประมาณนั้นนะครับ สปริงก็กระเด็นกระดอนออกมาประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาทำการเปลี่ยนดูเพราะว่ามันมีตูดสวิตช์ขายนะครับ ตูดสวิตช์จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวเล็กนิดเดียวนะครับก็ตัวละ100-200นะครับ ก็เรามาลองดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหม หรือว่ามันเป็นเกี่ยวกับระบบอื่นๆด้วยโอเคเรามาประกอบกันเลยนะครับ มันจะอยู่ด้านหลังอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นมันจะมีไส้ในเก่านะครับถอดไส้ในแล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็น็อตหนึ่งตัวนะครับ มันจะทำการยึด ตูดสวิตช์ไว้กับบล็อกกุญแจนะครับ โอเค เรามาลอง สตาร์ทดูนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าติดนะครับ ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ โอเค สรุปแล้วว่า ตูด สวิตช์กุญแจเสียนะครับ ลูกปืนกระเด็นกระดอนออกมาเต็มเลยนะครับ ชิ้นส่วนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับเผื่อ มี รถหรือ อุปกรณ์อะไรที่มันมี อาการเสียหายนะครับก็จะมารีวิวทำให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับ เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ